Welcome to Let's Start with Capture. Let's go. อ่าจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อเราได้สร้าง stage อ่าแล้วก็ตัว Object ที่เราต้องการมาแล้วนะครับอ่าวิธีการต่อไปนะครับก็คือการ control ไฟนะครับ ก็คือขั้นแรกนะครับให้เลือกโคมไฟที่เราจะ control ก่อน อ่าหนึ่งตัวอย่างก็ สมมติเราเลือกเป็น moving head ตัวด้านหลังนะครับ แล้วก็มาที่ หน้าต่าง หน้าต่างไหนก็ได้นะครับ ให้เลือกเป็น มุมด้านล่างนะครับ จะมี เป็นขีดสามขีดอยู่ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมานะครับ ให้เลือกคำว่า Light นะครับ Light Mode อ่าจะขึ้นเป็นมืดๆแบบนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับให้ดูปุ่มที่เป็นสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็มาให้ดูที่หัวข้อที่เป็นว่า Home นะครับ กดอ่าที่เป็นรูปกากบาทตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าไฟเราก็จะติดแล้ว อ่า ซึ่งตัวโคมไฟที่เราคลิกนะครับ ก็สามารถดูฟังก์ชันของมันได้ อ่าอย่างอันนี้ผมจะลองให้มันทิ้ว อ่าให้มันทิ้วขึ้นมาบนหน้าเวทีก็จะสามารถทำได้แบบนี้ อ่ะ เปลี่ยนสีก็อย่างรุ่นนี้ก็จะมีเป็นจานสี หรือจะเป็นแบบอ่าสีที่เป็นแบบ ซี เอ็ม วาย ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ อ่า อันนี้นะครับ อยากใส่ปริซึมก็ใส่ได้ อ่ากดทิ้วขึ้นมาอีกนิดนึง อ่า อ่าเดี๋ยวเรา เราจะเพิ่ม Object อ่าเป็นรูปคนเข้าไปอีกสักคนหนึ่งนะครับ ให้ดู จะทำเป็นตัวโฟกัสของตัวโคมไฟให้ดูนะครับ ก็ขั้นแรกมาที่ Library นะครับ ไปที่ Object นะครับ เลือกหัวข้อ People นะครับ อ่าแล้วเลือกคำว่า Actor ตรงนี้นะครับอ่า เลื่อนคนเข้าไป ปรับระยะให้พอดีกับตัว Stage ครับผม อ่าก็จะได้เป็นคนแบบนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการทำ position focus นะครับ ก็ ให้มาคลิกไฟที่เราจะโฟกัสก่อน สมมติเราเลือกตัวแถว แถวซ้ายนะครับหันหน้าเข้าเวทีฝั่งซ้ายนะครับ ให้มาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ มันจะมี เมนูคำว่าโฟกัสอยู่ กดคลิกเมนูโฟกัสนะครับ แล้วก็ กดไปตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับสมมติผมเอามาโฟกัสที่คนตรงกลางนะครับ ก็คลิกอ่า อ่า คนจะมานี้ อ่า อ่าอยากโฟกัสดวงถัดไปก็แค่มาคลิก อ่าตัวถัดไปนะครับ แล้วกดโฟกัส อ่าตรงกลางคิดว่าโฟกัสน่าจะได้แล้วก็มาตัวข้ามมาเลยนะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวถัดมาก็โฟกัสแบบนี้ครับ สมมติเสร็จแล้วก็กดจะมีรูปที่เป็นเครื่องหมาย ชี้ออกก็คือเหมือนการกดออกไปนะครับกดออกก็คือออกจากโฟกัสออกจากฟังก์ชันโฟกัสนะครับ ทีนี้เราเปิดไฟ back แล้วทีนี้เปิดไฟ front มั่ง กดคลิกไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมครับกด Home ครับเรียกไฟออกมา ครับ อ่าจะโฟกัสเราก็เริ่มโฟกัสจากดวงแรก สมมติดวงซ้ายก่อน กดเมนูขึ้นมาครับกดโฟกัส แล้วก็ขยับ ดวงถัดมานะครับ อ่า อ่า เรียบร้อยก็ลองหมุนดูครับ วิธีการหมุนก็คือกดชิปค้างไว้นะครับแล้วกด อ่าที่เป็นสกอร์ของเมาส์ตรงกลางนะกดแช่ไว้แล้วก็หมุนไปแบบนี้ไว้ดู อ่าวิธีการกดเลือกอ่าฟังก์ชันของโคมไฟในหน้า อ่า Light Mode ก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับก็จะเป็นการแต่งพื้นผิวของตัว Object ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อ่าแล้วเจอกันครับผม